การพูดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ คนเราจะรู้ว่าใครเป็นผู้ที่ มีสติปัญญาดีก็ต้องอยู่ที่การสนทนา การพูดจา ผู้ที่มีสติปัญญาดีก็มักจะพูดจาในสิ่งที่ เป็นประโยชน์ วาจาที่ไม่เป็นประโยชน์ซึ่งเป็นวาจาที่ ทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนเสียหายเนี่ยก็จะไม่พูด แม้รู้อยู่ว่าเมื่อพูดไปแล้วเนี่ยก็จะมีคนชอบแหละคำพูดแบบนี้ก็จะมีคนชอบมีบางกลุ่มบางฝ่ายชอบเนี่ยบางครั้งก็ต้องตัดใจที่จะไม่พูด เพราะรู้ว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีแน่นอนแหละคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาจะไม่เห็นด้วยหรือเขาอาจจะไม่ชอบ หรือบางทีเขาไม่ชอบแต่เขาก็อาจจะวิเคราะห์ว่าคำพูดแบบนี้เนี่ยมันก็ยังไม่เหมาะที่จะพูดนะ ควรจะพูดในทิศทางอื่นจะดีกว่าไหม หรือพูดในทิศทางที่จะ มีการทำให้เกิดความเข้าใจอันดีต่อกันไม่เกิดการที่จะทำให้ใครต่อใครเนี่ย ได้รับความรู้สึกไม่สบายใจ คำพูดจึงเป็นเรื่องที่มีความ ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะผู้ที่ เป็นนักพูดทั้งหลายผู้ที่เป็นนักปาฐกถาเป็นนักเทศน์เป็นผู้ไลฟ์สดทั้งหลายเนี่ยก็จะต้องมีความ ระมัดระวังในเรื่องนี้ ในมงคลสูตรจึงกล่าวเอาไว้ว่าวาจาที่จะต้องกล่าวนั้นจะต้องเป็นวาจาที่เป็นสุภาษิต คำว่าวาจาสุภาษิตกันนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นวาจาที่จะต้องออกมาเป็นสุภาษิตคำพังเพยนะ คำว่าสุภาษิตในที่นี้หมายถึงการกล่าวถ้อยคำที่เป็นคำที่ไพเราะอ่อนหวานผสานสามัคคีทำให้คนปรองดองกันมีความเข้าใจอันดีต่อกันอันนี้ใช่ก็คือเป็นลักษณะเป็นที่เป็นวาจาสุภาษิตท่านยังกล่าวเอาไว้ว่า วาจาสุภาษิตนั้นเป็นมงคล อยู่ในมงคลสูตรนะ เรียกว่าเป็นการกล่าววาจาสุภาษิตเป็นมงคล วาจาหรือคำพูดเนี่ยเมื่อพูดออกไปแล้ว ก็ต้องมีความระมัดระวังเพราะคำพูดที่พูดออกไปมันจะกลายมาเป็นนายของผู้พูด แต่เมื่อยังไม่พูดเนี่ยผู้พูดก็ยังเหมือนกับว่าเป็นนายของคำพูดนั้นอยู่ก็แน่นอนแหละนะ <laughs> ถ้าพูดออกไปแล้วเนี่ยยิ่งมีการบันทึกกันเนี่ยโอ้ยก็ยิ่งจะต้องมีความระมัดระวังแหละเพราะว่าจะเอาคำพูดที่พูดไปเนี่ย ไปเป็นประเด็นได้ คนบางคนก็จับเอาสาระของคำพูดโดยบอกว่าเอาละคำพูดอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดหรอกก็เอาตรงนี้แหละเอาที่เป็นสาระเราได้สาระจากตรงนี้เราก็เอาแล้ว แต่ <laughs> บางคนก็ว่าอย่างนี้ก็มีนะบางคนก็บอกว่าฟังทั้งหมดฟังพูดต้องฟังทั้งหมดเลย ถ้าไม่ฟังทั้งหมดเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าเอาตรงนั้นทีตรงนี้ทีมาปฏิปต่อกันเนี่ยมันก็ไม่ถือว่าเป็นคำพูดที่สร้างสรรค์หรอกคำพูดที่สร้างสรรค์อย่างแท้จริงอาจจะต้องพูดปฏิปต่อกันอันนี้ก็เป็น เป็นเรียกว่าผู้พูดจะต้องทำการบ้าน <laughs> จะต้องทำการบ้านในการพูดค่อนข้างมากเลยทีเดียวแหละถ้าจะพูดนะก็จะต้องทำการบ้านในการพูดก็คือไม่ได้หมายความว่ามานั่งแล้วจะพูดได้เลยทันทีทันใดเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมเนื้อหามาบ้าง เพื่อที่จะให้เนื้อหานั้นไม่กระทบผู้อื่น ยิ่งเป็นเรื่องที่เรารู้ในสังคมเนี่ย หรือสังคมเขารับรู้กันโดยทั่วไปเนี่ยข้อมูลจะต้องมีความชัดเจนมาก เมื่อจะนำเอามายกเป็นกรณีตัวอย่างเนี่ยก็จะต้องมีความชัดเจนมากและคำพูดที่ต้องมีความระมัดระวังก็คือคำพูดที่จะต้องไม่ยกผู้อื่นหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเมื่อยกมาแล้วเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงเนี่ยอันนี้ไม่ได้เลย ก็คือเหมือนกับว่าก็ผิดหลักเลยแหละเนื่องจากว่าเมื่อข้อมูลที่ยกมาเนี่ยไม่เป็นความจริงเนี่ยข้อมูลนั้นก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นความเท็จคำพูดจะเป็นคำพูดเท็จเนี่ย ก็อยู่ในศีลอยู่แล้วอยู่ในศีล ศีล5ก็มีศีล8ก็มีศีล10ก็มีศีล227ก็มีศีล311ก็มีนะก็เรียกว่าอยู่ในเรื่องของศีลอยู่แล้วซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่าคำเท็จเนี่ยไม่ได้คำเท็จคำส่อเสียด คำหยาบคำเพ้อเจ้อคำเหลวไหลอย่างเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ต้องงดเว้นมีความระมัดระวัง แม้พระพุทธเจ้าพระองค์จะทรงตรัสคำพูด คำใดออกมาเนี่ยพระองค์ก็มีความละเอียดอ่อนมากนะที่จะต้องมีความระมัดระวังมาก โดยกล่าวเอาไว้ในพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกเนี่ยกล่าวเอาไว้เลยว่าพระตถาคตหรือพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์จะทรงตรัสวาจาแบบไหนไม่ตรัสวาจาแบบไหน ซึ่งตรงนี้ก็จะขอนำเสนอให้ท่านทั้งหลายนำเอาไปพิจารณาอาตมาก็จำได้ไม่ครบถ้วนกระบวนการนะก็มีความจำเป็นจะต้อง พูดโดยการที่จะต้องอ่านตรงนี้ให้ท่านฟังบ้างแหละเพราะเนื่องจากว่าถ้ากล่าวผิดไปเนี่ยก็จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยจะไม่ได้รับประโยชน์อันเกิดขึ้นจากการนำเอาคำที่เราอ้างถึงพระพุทธเจ้ามากล่าวในที่นี้ จะถูกแบ่งออกเป็น6ลักษณะ โดยที่พระตถาคตจะไม่กล่าววาจาที่พระองค์จะไม่กล่าวนั้นมี4ลักษณะ แล้วก็วาจาที่พระองค์ทรงกล่าวนั้นมี2ลักษณะ โยมลองดูนะท่านลองดูนะ 1. วาจาใดอันไม่จริง ไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์และไม่เป็นที่รักที่พึงพอใจของผู้อื่น นี้อยู่ในส่วนของวาจาที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงตรัสไม่ทรงกล่าวนะในข้อที่1ผ่านไปแล้วนะ 2. วาจาใดอันจริงอันแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์และไม่เป็นที่รัก ที่พึงพอใจของผู้อื่น 3. วาจาใดอันไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์แต่ไม่เป็นที่รักที่พึงพอใจของผู้อื่น และ 4. วาจาใดอันจริงอันแท้แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แต่ก็เป็นที่รักที่พึงพอใจของผู้อื่น ทั้ง4ประการนี้ เป็น วาจาที่พระพุทธเจ้าไม่ตรัส หรือไม่กล่าว เฉพาะ4ข้อนี้ท่านจะเห็นว่า องค์ประกอบของ4ข้อนี้แม้เป็นวาจาที่จริง แต่มีจุดที่ทำให้เห็นว่า ถ้าไม่ประกอบด้วยประโยชน์พระองค์จะไม่ตรัส อันนี้ทั้ง4ข้อเนี่ยถ้าเราจะจับประเด็นนะแม้จะเป็นวาจาที่จริงหรือวาจาที่แท้ และแต่ว่าในวาจาที่จริงที่แท้นั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่ทรงตรัส หรือแม้กระทั่งว่า วาจานั้น จะเป็นคำพูดที่เป็นที่รักที่พึงพอใจ แต่ถ้าไม่เป็นประโยชน์ พระองค์ก็ไม่ตรัสอันนี้เห็นไหมท่านก็จะเห็นและ4ประเด็นที่พระองค์ไม่ทรงตรัสโดยแกนกลางของ4ประเด็นนี้ก็มีคำว่าไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ส่วนวาจาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสนั้น มี2ประเด็น มี2ประการก็คือ 1. วาจาใดอันจริงอันแท้ ประกอบด้วยประโยชน์ แต่ไม่เป็นที่รัก ที่พึงพอใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมเลือกให้เหมาะการ เพื่อกล่าววาจานั้น อันนี้วาจาที่กล่าวนะ 2. วาจาใดอันจริงอันแท้ประกอบด้วยประโยชน์ และเป็นที่รักที่พึงพอใจของผู้อื่นตถาคต ย่อมเป็นผู้รู้จักการที่เหมาะเพื่อจะกล่าววาจานั้น ท่านจะเห็นว่าแม้วาจาที่จริงแท้นะที่จริงแท้แล้วก็ประกอบด้วยประโยชน์นะแต่ว่าจะมีข้อแม้ว่าไม่เป็นที่รักที่พึงพอใจเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะทรงเลือกตรัส ให้เหมาะกับการ ก็คือจะต้องดูเวลาพระองค์ก็ทรงดูกาลเวลาด้วยดูความเหมาะสมด้วยไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าตรัสวาจาที่เป็นวาจาที่จริงแท้แต่ว่า เป็นวาจาที่ไม่เป็นที่รักคือเข้าไปกระทบกระทั่งผู้อื่นขึ้นหรือทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกได้ถึงการที่ถูกกล่าวถูกตำหนิหรือถูกทำให้เกิดความรู้สึกว่าถูกทำร้ายจิตใจเนี่ยพระองค์ก็จะทรงเลือกเวลา ให้เหมาะสมที่จะกล่าววาจานั้นคือทั้งสองอันเลยแหละทั้งสองวาจาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเนี่ยก็จะเห็นว่า จะมีคำว่าจริงแท้แล้วก็มีคำว่าประกอบด้วยประโยชน์ แต่จะมีคำหลังว่า เป็นที่รักที่พึงพอใจ กับไม่เป็นที่รัก ที่พึงพอใจเนี่ยตัวเนี้ย ก็จะต้อง เลือกเวลาพระองค์ทรงดูทรงรู้จักเวลาที่จะทรงตรัส เนี่ยก็จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์จะทรงตรัสวาจาอย่างใดออกมาเนี่ย ก็ พระองค์ทรงละเอียดอ่อนมากนะโยมนะ <laughs> ท่านมีพระองค์ทรงมีความละเอียดอ่อนมาก แต่ถ้าบุคคลในสมัยนี้หรือภาษาวกในสมัยนี้ ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เมื่อจะพูดจะกล่าววาจาแบบไหนออกมาเนี่ยเราก็ต้องมาดูแล้วล่ะ คือ บางทีก็อาจจะบอกว่าต้องมาชั่งน้ำหนักใช่ไหมชั่งน้ำหนักดูว่าวาจาที่พูดออกไปเนี่ย คนชอบก็จริงแหละคนชอบก็จริงแต่ก็ต้องดูเรื่องของสิ่งที่เป็นประโยชน์ด้วย เป็นประโยชน์เนี่ยก็คือหมายถึงเรื่องของการที่จะกล่าวให้คนเนี่ย ได้เข้าใจถึงเรื่องของการที่จะ ไม่ทุกข์ คือในชีวิตเนี่ย ทุกคนจะเจอปัญหาพบปัญหาแล้วก็มีปัญหาที่แตกต่างมากมายนานาประการแต่ละคนก็จะมีปัญหาของแต่ละคน เมื่อต้องมาฟัง หลักธรรมคำสั่งสอนหรือฟัง หลักธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะต้องได้ฟังหลักธรรมที่เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ที่จะทำให้จิตใจเนี่ยมีความสงบเย็น จิตใจที่มีความสงบเย็นจากการฟังก็คือเมื่อได้ฟังสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ยเอาไปน้อมนึกคิดพิจารณาหรือลงมือปฏิบัติลงไปในการฟังนั้นก็จะสามารถที่จะ ดับทุกข์ได้ที่จริงแล้วเนี่ยในชีวิตเนี้ยทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้มี ทุกข์เนี่ยไม่ได้มีอยู่ก่อนท่านทั้งหลายทุกข์เนี่ยเป็นสภาพที่จรมาท่าน ต้องมีความเข้าใจแบบนี้ทุกข์เนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของไม่ได้เป็นเจ้าของจิตใจมาแต่เดิม แต่ทุกข์เนี่ยอย่างเช่นความโลภความโกรธความหลงเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นอาคันตุกะเรียกว่าเป็นอาคันตุกะจรมา ยกบาลีสักหน่อยก็แล้วกันนะเพื่อให้ท่านได้ไปสืบค้นได้แล้วก็จะได้มีความมั่นใจมากขึ้นพระองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่าปภัสสระมิทังจิตตังภิกขเวอาคันตุเกหิอุปกิเลเสหิอุปกิริถังอันนี้เป็นบาลีตัวเต็ม ก็ภิกขเวเนี่ยจะแปลว่าภิกษุก็ได้ แปลทับศัพท์ว่าภิกษุก็ได้หรือแปลว่าผู้ขอก็ได้นะแต่ถ้าแปลให้มีเป็นผู้ที่มีศิลปะในเรื่องของการเรียนภาษาบาลี ในระดับสูงเนี่ยเขาก็จะแปลว่าภิกขเวนี่ก็จะแปลว่าดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสารทั้งหลายนะภิกขเวตัวเนี้ยแปลว่าท่านผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสารทั้งหลาย ภัยในวัฏฏะสงสารเนี่ยมันก็จะมีภัยอันเกิดจากความแก่ความเจ็บและความตายอันนี้ก็เป็นภัยในวัฏฏะสงสารแล้วก็สิ่งที่จะเกิดมาจากการที่มีภัยเนี่ยจากการที่มีชีวิตเนี่ยก็จะมีเรื่องของความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับชีวิต ก็จะมีความทุกข์ที่เกิดขึ้นซึ่งที่บอกเลยว่าเป็นอาคันตุกะที่จรมาแล้วก็อาจจะมีเรื่องของความโลภความโกรธความหลงที่จรเข้ามาจากการที่ เกิดจากการที่เหมือนกับว่าต้องเป็นอยู่ในโลกนี้สิ่งที่เป็นความโลภความโกรธความหลงเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จรมาดูต่อไปนะลองฟังต่อไปนะว่าปภัสสรมิทังจิตตังภิกขเวนะ อิทังเนี่ยปภัสสระปภัสสระเนี่ยแปลว่าประภัสสรจิตตังปภัสสระมิทังมันมาจากคำว่าปภัสสระบวกกับอิทังซึ่งแปลเลยก็ได้ว่า อิทังแล้วก็จะมีจิตตังใช่ไหม อิทังจิตตังจิตนี้แปลว่าจิตนี้จิตนี้ไม่ได้จิตโน้นจิตไหนๆเนี่ยคือจิตนี้จิตในขณะนี้จิตนี้จิตที่กำลังเป็นอยู่นี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยจิตนี้ปภัสสระก็คือปภัสสรังมีความประภัสสรก็คือมีความผ่องใส ผ่องใสผุดผ่อง ก็หมายความว่ายังไม่มีอะไรเลยที่จะจรเข้ามาเป็นความผุดผ่องใส เป็นสภาพเป็นธรรมชาติที่มีอยู่เดิมที่เป็นธรรมชาติที่มีอยู่ แล้วก็มีวรรคต่อไปว่า คำหลังไปว่าอาคันตุเกหิอุปกิเลเสหิอุปกิริถัง ก็คือว่าเศร้าหมองแล้ว เพราะกิเลสเป็นเครื่องจรมา คือกิเลสน่ะ ที่จรเข้ามาเนี่ยมันทำให้เศร้าหมอง นะอุปกิเลเสหิอุปกิริถังนะกิเลสที่จรมานะทำให้เศร้าหมอง กิเลสเนี่ยมันไม่ใช่เป็นของที่ ไม่ใช่เป็นเจ้าของที่อยู่กับจิตนี้ แล้วมันจรมาทางไหนล่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะถ้าท่านต้องการที่จะยกระดับจิตของท่านให้มีความชัดเจนมากขึ้นในเรื่องที่จะรู้สิ่งนี้กิเลสจะจรมาได้6ทางด้วยกันก็คือตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรส กายถูกต้องสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งใช่ไหมแล้วก็ใจที่เป็นสภาพที่นึกคิดถึงสิ่งต่างๆเขาเรียกว่าใจที่นึกคิดธรรมารมณ์ก็คือธรรมชาติที่เข้ามาสู่ภายในจิตใจที่เรานำมาสู่กระบวนการของความคิดนะ ซึ่งตัวเนี้ย เมื่อเขาเรียกว่ามันเป็นลักษณะของสิ่งที่ใช่ว่าตาเห็นรูปใช่ไหมตาเห็นตาเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่กับเราใช่ไหมทางพระเขาเรียกว่าอายตนะภายใน และรูปเนี่ยเป็นสิ่งที่มองเห็นได้จากข้างนอกเป็นต้นนะมองเห็นได้จากข้างนอกมองเห็นจากข้างนอกแล้วเนี่ยมันเอามาสร้างเป็นเรื่องของความรับรู้แล้วก็จะไปบวกกับสัญญาคือสิ่งที่เคยเรียนเคยรู้มาเคยได้ยินมาเนี่ยบางทีมันก็เข้ามาผนวกบวกกันเนี่ยแต่ว่าอันนี้ก็ ค่อยๆทำความเข้าใจไป ก็คือเมื่อตาเห็นรูปเนี่ยเขาก็เกิดความเขาเรียกว่าเกิดผัสสะผัสสะหมายถึงสิ่งที่เข้ามากระทบกันนั่นแหละก็กระทบกันตากระทบกับรูปเนี่ยก็เรียกว่าผัสสะตาที่มันสัมผัสกับรูปกระทบกับรูปเป็นผัสสะ ก็เมื่อตรงเนี้ยตาเนี่ยเมื่อกระทบกับรูปปุ๊บตามันก็จะมีความก็จะมีจักษุวิญญาณอยู่ก็คือความรู้สึกทางตาก็คือเป็นคนที่มีตาปกติใช่ไหมก็จะเกิดเรียกว่ามีความรู้สึกทางตาได้ใช่ไหมล่ะก็จะเกิดความรู้สึกขึ้น ความรู้สึกมันก็จะแบ่งออกเป็น2ลักษณะก็คือความรู้สึกที่ชอบและความรู้สึกที่ไม่ชอบ แต่บางครั้งก็มีความรู้สึกที่เฉยๆเพื่อว่าไอ้สิ่งที่เห็นเนี่ยมันไม่เป็นสิ่งที่เราชอบและไม่ชอบ แต่ก็เฉยๆเฉยๆเหมือนเฉยเมยอ่ะ คำว่าเฉยเฉยเฉยเมยตรงนี้ไม่ได้เป็นอุเบกขานะเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่เฉยเมย แต่ถ้าความรู้สึกที่มีสติในการรับรู้นั้นว่าเป็นรูปแล้วก็มีความเข้าใจว่าเป็นแค่เพียงธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นแค่เพียงธาตุตามธรรมชาตินั่นเป็นความรับรู้ที่มีสตินะนี่เรียกมีสติก็คือรับรู้ว่าเป็นรูปแล้วก็รับแล้วก็มีความ มีสติมีสติว่ามีสติรู้ว่าเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นเนี่ยก็คือตัวเนี้ยเขาเรียกว่าไม่เฉยเมยเป็นการรับรู้ที่ถูกต้อง แต่ว่าคำว่าถูกต้องในที่นี้หมายความว่าถูกต้องตามลักษณะของการรับรู้นะไม่ใช่ถูกต้องว่ารู้แบบไม่ใช่ถูกต้องเพราะว่าคือเป็นไม่ใช่ถูกต้องเป็นเครื่องหมายถูกนะหรือไม่ใช่ตรงกันข้ามกับคำว่าผิดก็คือมันคือเป็นลักษณะของสิ่งที่เรียกว่าเราสัมผัสกับสิ่งนั้นแล้วเรามีความเข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นรูปแล้วก็ได้มีสติ รับรู้สิ่งเหล่านั้นว่าเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติเนี่ย ก็จะลักษณะแบบนี้จิตก็จะไม่เอียงไปทางใดทางหนึ่ง